วิชาธรรมะเปิดโลกธรรมดานี่คือหมายถึงว่า เปิดทั้งหมดให้รับรู้ร่วมกัน แล้วให้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีหน้าที่ เรามองไม่มองที่อัตตาหรือว่าตัวตน หรือวัตถุสิ่งของให้มองที่หน้าที่มันนี่คือหลักของวิปัสสนากรรมฐาน เขาเข้าใจจุดไหมล่ะ อะไรก็แล้วแต่มันมีหน้าที่ของมันอยู่ มีคุณสมบัติของมันอันนี้คือเรามองเป็นธรรม ถ้าเรามองที่ธรรมเราจะไม่เห็นที่ตัว เพราะธรรมะเป็นอนัตตา เรามองที่นามมัน นามมันหรือคุณสมบัติของมัน นี่คือหลักที่ พ่อให้พวกเรามองเห็นความจริงมัน แต่ไม่ใช่ว่าเราไปทำลายตัวตนของมันนะ มองเห็นไหม ไอ้รูปก็คือรูป ส่วนหน้าที่มันเป็นธรรมะ